สวัสดีครับ ท่านญาติสนิทมิตรสหาย FC ที่รักที่เคารพของกระผมอาจารย์ปิ่นสัณฑ์สิงหเสนีตัวผม วันนี้ผมรู้สึกดีใจมากอีกวาระหนึ่ง ที่กระผมจะได้มีโอกาสมาบรรยายให้กับเพื่อนๆผมได้ มีความรู้ แล้วผมดีใจที่ผมเอาสิ่งที่สวยงาม ตามที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆว่า วัตถุมหามงคลอันเป็นที่สำคัญขององค์สมเด็จปู่พุทธาจารย์นั้นก็จะต้อง อยู่ในภาวะการที่มีความ สง่า มีความสวยงาม ท่านมาท่านจะเห็นสิ่งพวกนี้เป็นชุดๆที่ในพิพิธภัณฑ์มีความสวยงามมีความสง่า ไม่ใช่ ใส่กล่องกระดาษลักษณะการอย่างนี้แล้วบอกเนี่ยสมเด็จแท้ราคาเป็น10 ล้าน100 ล้านท่านเชื่อเขาเหรอ แม้แต่สมเด็จของคนที่เขามีความร่ำรวยเขายังเอาไปใส่ตู้เซฟ เขายังเอาไปใส่หีบอย่างดี ถึงมันจะไม่สวยงามอะไรมันก็ยังเป็นตู้เซฟหีบหรืออะไรต่างๆที่ดีว่างั้น แต่ที่เรานั้นมันเป็นพิพิธภัณฑ์เราก็ต้องมีสิ่งที่สวยงามให้ท่านดูว่าสวยนะของเป็นอย่างนี้ของเก่านะของแท้นะของดีนะของถูกต้องนะของนานนะ และเป็นของขลังนะ ท่านได้รู้ว่าวัตถุสวยขนาดนี้ท่านได้รู้เจ้าของคือใครเจ้าของของผมคือผมอาจารย์ปิ่นสัณฑ์สิงหเสนี เจ้าของเก่าคือคุณตาพญาบดินทร์เจ้าพญาบดินทร์เป็นมาตั้งแต่168 ปีแล้ว อย่างนี้ไม่มีสิ่งที่จะมาโกหกท่าน ท่านมาดูท่านมาจับองค์ไหนก็ได้มายื่นผมมาผมจะบรรยายให้ท่านฟัง เพราะเราเก็บไว้แล้วเอาไว้ทำไมอาจารย์ขายเปล่าหรอกเอาไปทำบุญ ใครอยากได้ก็มาเร็ว มาทำบุญเอา ทำบุญเท่าไหร่อาจารย์ก็ทำมาดิ อย่าดูถูกพระก็แล้วกัน ถ้าเผื่อว่า พระของกระผมเป็นคือสมเด็จวัดระฆังโคสิตาราม สมเด็จวัดบางว่าใหญ่เก่า สมเด็จพระคันธิการามนะวัดเดียวกัน ไม่ใช่วัดกะละมังคือไปใส่กะละมังแล้วไปขายองค์20 บาทแล้วนะไม่ใช่ นะครับ เมื่อท่านได้ของดีไป ท่านไปอาราธนาท่านรักท่านบูชา ท่านเทิดทูน เมื่อถึงเวลาพ่อพรหมในนั้นแหละจะช่วยท่าน ท่านไปหาใคร ไปขอกู้หนี้ยืมสินก็มันน่าสงสารนะเอาไปเลย ท่านไปหาใครของานขอการก็คุณทำงานอะไรคุณทำดีนี่เอาไปรับงานทำงานพอไปถึงผู้หญิง พี่เป็นคนดีนะอ่ะขอเป็นแฟน ได้ลูกดีเมียดีได้หน้าที่การงานดี เพราะบุญบารมีของพระ อย่างผมมีเพื่อนเยอะเพื่อนหญิงผมก็เยอะเพื่อนชายผมก็เยอะ และงานการผมก็ทำผ่านมาอย่างใหญ่ๆโตๆทั้งนั้น มีเงินมีทอง จนทุกวันนี้ก็มีเงินมีทองแต่ว่าก็ไม่ได้เอาเงินทองนั้นไปเล่น เหล้าเมายาอะไรต่างๆเอาไว้ทำบุญเอาไว้ให้ทาน เอาไว้ซื้อขนมกิน เวลานี้ผมจะซื้ออะไรกินผมซื้ออะไรทานผมก็ทานเพราะผมอายุก็เยอะ ผมก็ซื้อขนมสนุกสนุกกิน ผมจะไปเที่ยวไหนผมก็ไปขับรถได้ผมยังขับรถอยู่ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมเตือนสิ่งที่ผมบรรยายนี้ก็อยากจะให้ท่าน เป็นผู้ที่มีความจริงใจ มีความดีได้ของดีได้ของแท้มาเยี่ยมผมนะตังผมก็ไม่เก็บ ผมให้ดู ผมให้ท่านดูผมไม่เก็บตังค์ท่านหรอก ไม่เคยเก็บตังค์ใคร นะครับ ตังค์ที่มีอยู่นี่ก็ลูกสาว ให้ผม ผมก็ ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย กินแม่บ้านก็จัดหาให้รับประทานอาหารขนมเยอะแยะลูกซื้อมาให้ สตังค์มีอยู่ก็เอาไว้ทำบุญเอาไว้ทำทานผมก็ไปใส่บาตร ไปให้ทาน นี่คือผมนะ อาจารย์ปิ่นสันสิงหเสนี <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว ไม่รู้จะเล่นอะไร ลืมบอกของเล่นผมมีสองอย่างอันนี้ผมขอนอกเรื่องนะนิดหนึ่งสนุกสนุก ผมชอบเล่นตุ๊กตาว่ะเนาะตุ๊กตาผมมีเยอะเลยผมซื้อตุ๊กตาอ้วนๆนะผมชอบช้างผมซื้อตุ๊กตาช้างมาเล่น แล้วก็ผมชอบเล่นรถไฟ สิ่งพวกนี้ครับผมก็เตือนท่านไปในฐานะท่านเป็น FC อย่าให้มันเกิดการเก็บกดถ้าเผื่อท่านมีปัญญาที่จะตอบสนองสิ่งเล็กๆน้อยๆกับ ลูกหลานท่าน เมื่อในอดีตผม ไม่ได้รับ สิ่งพวกนี้ มันเป็นสกินในใจ เราอยากเล่นเราอยากได้พ่อแม่เราก็มีเงิน แต่เขาไม่ซื้อให้เรา ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ ที่รักลูกและลูกเป็นคนดี และสามารถจะเจียดเงินทองนิดๆหน่อยๆ เพื่อจะซื้อสิ่ง นั้นให้กับลูกได้ ก็ให้ไปเถอะครับ จะได้ทำให้ลูกของท่านเป็นคนดีเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่น่าสรรเสริญเป็นคนดีต่อไปภายหน้า แต่ผมเนี่ยผมต้องหาตอนนี้ผมซื้อเล่นตอนนี้ผมยังซื้ออยู่เลยนะ ผมเจอตุ๊กตาที่ไหนผมก็ซื้อ แล้วก็กอดมาเพราะผมไม่มีน้องผมเป็นคนลูกคนสุดท้อง คุณพี่ของผมก็อำลาผมไปหมดแล้วเหลือผมอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ แต่อะไรที่ผมอยากเล่นผมก็เล่นเพราะผมไม่ได้ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนมันเป็นสิ่งที่ความต้องการทางจิตใจผม ในที่นอนผมเนี่ยตุ๊กตาเต็มเลย ในรถผมก็มีตุ๊กตาเลยเพราะฉะนั้น เมื่อไม่มีเพื่อนก็จับมากอดมาเล่น เล่นเหมือนเด็กเล่นนั่นแหละนี่แหละน้องฉันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสุข เพราะเราไม่ได้เคยไปทำความเดือดร้อนไม่ไปได้ขโมยของของเขา ผมเคยซื้อ ผมเดินห้างผมเคยอันนี้พูดให้ ท่านทราบว่า สิ่งนี้กระเทือนจิตใจมากผมไปยืนมองดูเห็นเด็กคนหนึ่งไปยืนซื้อตุ๊กตาอยู่ แล้วคุณพ่อเขาไม่มีปัญญาจะซื้อเรามองดูสภาพแล้วเขาก็เป็นคนที่คงจะลำบากในชีวิตไม่ใช่เขาจนเราด่าเขาไม่ได้ เราสงสารเขาผมสงสารเขา ผมก็ดูว่าเด็กคนนั้นน่ะคลำลูกตาไปลูกตามา ผมเดินเข้าไปผมถามเลย ลูกตาตัวนี้ตัวอะไร ก็บอก350 บาทผมบอกอ่ะเอามานี่ ผมดึงมา เด็กคนนั้นมองตามหลังรอมองหันกลับมามองหน้าผมแล้วผมดูแววตา เกิดความ มันบอกหลายอย่างว่า มาแย่งของฉันไปมาเอาของฉันไปฉันหมดหวังแล้วฉันไม่มี สิ่งที่ฉันอยากได้แล้ว จิตใจสะเทือนทันที ผมรู้ แล้วก็มองหน้าพ่อเขาพ่อเขาก็ยืนเฉยเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรหรอกเพราะว่าเขาก็คงรู้ว่าผมเป็นผู้ใหญ่กว่าเขานะ ผมก็บอกว่า เอาสตังค์350 บาทจ่ายไป แม่ค้าใส่ถุง ยิ่งพอใส่ถุงเด็กนี่ตาละห้อยเลย ผมทนไม่ได้หรอก ผมไปจับถุงมาแล้วก็จับมือเขา ลูก ลุงซื้อให้หนูนะ เอาไปลูกโอ้โหหน้าตาประกายดีอกดีใจอย่างนั้นเลย ผมนี่ชื่นใจเลย พูดแล้วผมอยากจะร้องไห้ ผมเห็นหน้าเด็กอะ ผมไม่เสียดายหรอกเงินผมอะเงินผมไม่เสียดาย แต่ผมสงสารเด็ก เพราะเขาหัวอกเดียวกับผมในอดีต เพราะฉะนั้นนี่เราอยู่ในเทปเนี่ย ผมขอเตือนคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเจียบอะไรได้ตอบแทนลูกที่เป็นคนดีของคุณได้ ทำไป อย่าให้เกิดสิ่งในใจอย่างผม ทุกวันนี้ผมเจอรถไฟผมก็ซื้อรถไฟเล่นเนี่ยรถไฟเด็กนะครับรถไฟขายลาเนี่ย นั่นแหละผมชอบเล่น มันสนุกดี ตุ๊กตาเหมือนกัน ผมไปเจอตุ๊กตาหมีที่ไหนตัวอ้วนเนี่ยเอาแหละเดี๋ยวผมซื้อผมไปเมืองนอกซื้อมาทีเป็นโหลเลย เอาไปแจกเพื่อน เพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งที่เราได้แล้วเราจะเอาไปทำไมครับใส่ปากเราไปบาทเดียวครับเอาไปไม่ได้ คุณจะไปนั่งคิดอะไร ผมมีเงินขนาดนี้แล้วผมจะต้องไปเอา บาทเดียวผมเอาใส่ไปไม่ได้เลยคุณ ผมไม่หวงหรอกเงินเนี่ย แต่จะให้ผมเอาเงินของผมไปซื้อไอ้สิ่งที่มันเลวร้าย บุหรี่อะไรต่างๆยาบ้ายาเบิ่มผมไม่เอานะ ผมไม่เอานะครับ แต่คนที่ลำบาก ไม่มี อาหารการกินผมเดินผ่านไปผมก็ให้ แล้วการให้ทานของผมผมก็ไม่ได้สอนพวกท่าน ถ้าท่านคิดท่านจะให้เขาเนี่ย ท่านให้ให้มันสมควรหน่อย เขายกมือไหว้ท่านท่านตั้งใจแล้วผมเชื่อแน่ว่าทุกท่านที่ให้ทานใจดีทุกคน นายครับขอตังค์ผมกินข้าวคุณให้เขาไปบาทนึงเขาซื้อข้าวกินได้ไหม ก่อนเขาจะซื้อข้าวกินได้ก็ต้องไปขออีก60 คนถึงจะซื้อข้าวในกล่องนึงใช่ไหม ถ้าไม่ให้ก็อย่าให้ซะเลยดีกว่า ถ้าจะให้ก็ให้ไปเลย50 บาทซื้อข้าวกินซื้อแกงถุงหนึ่งข้าวถุงหนึ่งซื้อได้ อันนี้ผมแนะนำนะผมไม่ได้ว่าท่านนะครับ เขาขอท่านนะ ขอกินข้าวสักชามเถอะครับ ถ้าท่านไม่มีเงินท่านก็สั่งท่านมีเงินท่านก็สั่งชามมาให้เขากินเลยหมดเรื่อง แล้วท่านก็จ่ายเงินตังค์ซะ บุญกุศลจะเกิดกับท่านอย่างมหาศาล ไม่ใช่ท่านไปให้เขา5 บาท ไปเอาไปซื้อข้าว5 บาทขออีกตั้ง6-7 คนเดินอีกกี่กิโล แล้วคนเดี๋ยวนี้เขาให้กันง่ายๆไหมครับเพราะฉะนั้นผมเตือนท่านนะ อย่างผมเนี่ยใครมาเนี่ยผมให้ส่งให้เลย แล้วบอกย้ำไปด้วยเห็นดิเหล้าคึ้งมาเนี่ย ไม่ต้องไปห้ามเขาห้ามเขาไม่ได้หรอกครับ กินเหล้าเมายาเอาเสือไปด่าเขาอีกเอาไม่ถูกครับไม่ถูกไม่ถูกเขากินเหล้าเรื่องของเขาเขากินเหล้านะมันเป็นประโยชน์นะครับอ้าวเดี๋ยวเขาบอกว่าอาจารย์มีสอนมันบ้า ยุให้คนกินเหล้าผมให้กินข้าว ลุงไปกินข้าว แล้วเหลือตังค์กินเหล้าด้วย หันมามองหน้าผม มันมีสองอย่างนะครับ หนึ่งเชื่อฟังเราไม่กินเหล้าสุขภาพก็ดี นะสองเขากินเหล้าได้คงหนึ่งเป๊กหนึ่ง เขาเมาเขาลืมความทุกข์ความเศร้าของเขาเขาหลับสุขสบายพักผ่อนร่างกายเขาเราก็มีความสุขด้วย ข้อที่สามเมื่อเขาเมาแล้วเขาไม่สามารถจะทำอะไรในสิ่งที่เลวร้ายได้เขาอยู่เฉยๆเขานอนหลับไป มันจะไม่เป็นพิษเป็นภัยว่าไปจี้เขาไปปล้นเขาไปฆ่าเขาไปข่มขืนเขา เหล้ามันก็มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นขอให้พวกท่านไตร่ตรองคิดตามผมสิ สมมุติว่าไอ้เด็กมัน กินเหล้า แล้วเรา ไปห้ามมันมันหันกลับมามันยังกระทืบเราด้วย เพราะฉะนั้นเราเตือนได้เพียงว่าลูกกินเหล้าเหรอ ผมกินเหล้า ลุงขอตังค์ผมหน่อยเอาไปเท่านี้ไปกินเหล้าแต่อย่ากินให้มัน หนักหนานะลูกนะอันตราย เราเตือนเราเป็นผู้ใหญ่ แต่เราให้ได้เราให้ เราสมมุติเราให้ไปแค่10 บาท5 บาทมันจะกินได้สักเท่าไหร่ นะครับไม่ใช่ว่ายกให้ไปเป็นขวดไม่ใช่อันนั้นส่งเสริมในทางไม่ดี สิ่งพวกนี้นะครับที่เราได้มีโอกาสบรรยายอย่างนี้และก็นำคุณประโยชน์มา ผสมกันกับพระคือเป็นสิ่งที่เป็นมหามงคล เอาสิ่งเป็นมหามงคลซึ่งมีพลังมาดูแลเรามาคุ้มครองเรามาป้องกันเรา เราก็มีความสุขเราก็มีความสบาย เราตายช้าเราก็ได้อยู่กับลูกกับหลานนาน เราตายเร็วมันก็มีปัญหากับเรา เพราะฉะนั้น บุญวาสนาส่งอายุมั่นขวัญยืนนะเราก็อยู่ไปเราก็ได้สร้างบุญบารมีสร้างศาสนาของเราต่อไปสร้างคุณงามความดีของเราต่อไป เราเกิดไปเป็นภพหน้าภายหน้าเดี๋ยวคราวหน้าผมจะพูดให้ฟังเรื่องภพหน้าภายหน้า ผมก็ได้รับประสบการณ์มาแล้วนะครับ และก็ได้เห็นมาแล้วและก็ได้รู้มาแล้ว สำหรับวันนี้การบรรยายผมในชุดนี้คลิปนี้ผมขอจบบรรยายไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะครับสวัสดีครับ